วันนี้นะครับช่องขุนดากคนรักเครื่องรางนะครับผม ก็มี ของทนสิทธิ์จากธรรมชาติอีกหนึ่งชิ้นนะครับ เป็น ขอหมีนะครับผม เป็นขอหมี ซึ่งมีขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งตามความเชื่อนะครับ ความเชื่อของ คน สมัยก่อนนะครับ เชื่อว่าหมีให้ตบะเดชะมีพละกำลังมากนะครับผม สำหรับผู้ครอบครองนะครับ จะเป็นผู้มีตบะเดชะ มี พละกำลังนะครับในการ ทำสิ่งต่างๆนะครับ ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยนะครับผม แล้วก็เป็นมหาอำนาจอีก เช่นกันนะครับผมหมี ซึ่งจะลองลองความนิยมจะลองลองมาจากเขี้ยวเสือนะครับ ตามปกตินะครับที่เราเคยดูคลิปต่างๆนะครับ ที่เวลาหมีกับเสือมันสู้กัน ส่วนมากเสือจะไม่สู้นะครับผม เสือจะชอบวิ่งหนีนะครับ เพราะว่าพละกำลังของหมีมันเยอะกว่านะครับ ซึ่งเขี้ยวนี้ก็เป็นเขี้ยวที่เก่านะครับ อายุประมาณร้อยปีได้นะครับ เป็นเขี้ยวที่ใหญ่พอสมควรนะครับ ใหญ่ประมาณยาวประมาณสามนิ้วนะครับผม ตั้งแต่ปลายจนถึงโคนนะครับ วัดได้ประมาณสามนิ้วนะครับ ความอวบอยู่ที่ประมาณ เกือบสองนิ้วนะครับผม ใหญ่มากนะครับ เป็นพญาหมีเลยนะครับ ใหญ่ขนาดนี้ก็หายากพอสมควรนะครับผม แต่เป็นเขี้ยวที่ตันนะครับผม นี่ครับ นี่ขนาดใหญ่นะครับผม นี่ ก็เป็นเครื่องรางตามความเชื่อของคนสมัยโบราณนะครับที่ หลายคนนะครับที่ชอบสะสมพวกเครื่องรางทนสิทธิ์จากธรรมชาติก็จะหามาไว้ครอบครองนะครับผมนี่ครับ เป็นเขี้ยวเดิมๆนะครับ เก่าอายุเป็นร้อยปีนะครับผม ได้จากภาคใต้นะครับ ซึ่งเราจะหาหมี ขนาดใหญ่ ตัวใหญ่ขนาดนี้ก็ไม่ค่อยมีนะครับ ทุกวันนี้ครับ นี่เป็นของเก่านะครับผม ซึ่งเจ้าของเดิมเขาเก็บไว้ตั้งแต่สมัยรุ่นยายนะครับ เขา เห็นมาตั้งแต่ตัวเล็กๆนะครับ อยู่ในตะกร้าหมากของยายนะครับ นี่ ใหญ่มากพอสมควรครับ ทั้งใหญ่ทั้งเก่าครับ วันนี้ช่องขุนดากคนรักเครื่องรางก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้า เพื่อนๆใดที่เห็นคลิปแล้วก็ขอ กด ไลค์กดคอมเมนต์นะครับผมกดถูกใจให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปและ หาเครื่องรางต่างๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ